โอเค สวัสดีครับผมซันจาก ทีมกูครับ และวันนี้เราอยู่กับรายการบอกให้รู้ไว้ So You Know ครับ และวันนี้ครับเราจะมาทดลองให้ดูครับ ว่าคันนี้ครับ Next Gen Ranger Wildtrak จะขับ offroad ดีแค่ไหน อย่างแรกเลยครับ ก่อนที่เราจะ offroad กัน ตอนนี้อยู่ขับ สอง ดินลื่นๆ สิ่งที่ต้องทำ is a must วะ คันนี้นะครับ Next Gen Ranger Wildtrak นะครับ ได้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร Bi Turbo นะครับ แรงม้า สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ สิบ สปีดนะครับ Four Low อะไรก็ปรับได้จากตรงนี้ มี Drive Mode มาให้ด้วยเช่นกัน drift อีกรอบได้ไหม นี่อยู่ขับ สอง Traction Off ครับ เป็นไงวะ
โคตรมัน
มาเดี๋ยวเราลอง offroad กันจริงๆจริงจังดีกว่า <laughs> มาเรามาเริ่มต้นคันนี้ครับ ด้วยการทดสอบลงเนินกันเลยดีกว่าถ้าอย่างนั้น คันนี้เนี่ยมี Hill Descent Control นะครับ แต่สิ่งที่ผมไม่ชอบแบบสุดใจเลยนะ คือการที่มันมาอยู่ในจอ ผมอยากได้ปุ่มแบบปุ่มจริงๆอะนะ ตอนนี้อยู่ two High ครับ เออเราเข้า four High ดีกว่า four High สามารถ shift ได้เลยนะครับ เป็น shift on the fly สามารถเลือกจาก Drive Mode ก็ได้ ถ้า Drive Mode ปุ๊บมันก็จะปรับให้เราเลย แต่ว่าเราก็สามารถกดเองก็ได้เช่นกัน Hill Descent Control ครับ คันนี้เนี่ยของ Ford เนี่ยเจ๋งมาตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้ว ก็คือสามารถปรับสปีดได้จากนี่ปุ่ม Cruise Control นะครับ เนี่ยนี่เราปรับลงมา มันก็จะช้าเฉยเอื่อยเลย สบายๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบวงเลี้ยวกัน พร้อมกับการขึ้นเนินไปด้วยว่าถ้าล้อฟรีขึ้นเนิน แล้วจะเป็นเช่นไร นี่อยู่ four High ครับ ไม่ได้อยู่โหมดอะไรเลยนะ อยู่โหมด normal ธรรมดานะครับ ล้อฟรีไหมเนี่ย โอ้ ง่ายไปว่ะโอเคครับ ช่วงล่างของคันนี้นะครับ ถูกปรับจูนมาใหม่นะ ก็จากบนถนนเนี่ยเราก็จะรู้สึกได้แหละว่ามันให้ความนุ่มนวลนุ่มนิ่มมากยิ่งขึ้นกว่าตัวเก่า มากพอสมควรเลยแหละ แล้วพอมาอยู่ใน offroad ครับ ก็ทำให้การขับขี่ offroad เนี่ยมันสบายมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงครับตัวระบบพวงมาลัยแบบไฟฟ้าเนี่ยก็ทำให้การขับขี่ offroad เราสะดวกมากยิ่งขึ้น พวงมาลัยจะไม่หนักไม่ขืนนะครับ ก็คือแหละ คือมันก็หนักกว่าการขับแบบไม่ใส่โฟนะครับ แต่ก็จะไม่ได้ขืนหนักมากมายเหมือนกับพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยแบบเก่านะ มาเดี๋ยวเราจะลองลงหลุมมหาโหดครับ หลุมมหาโหดที่ทางขุบไทยมันขุดไว้
มามา
เราลอง four low แล้วไม่ใส่ diff lock ดูแล้วกัน เพราะ diff lock มันเข้าได้อยู่แล้วล่ะ โหมด normal แล้วกัน เข้า N ครับ แล้วเราก็กดปุ่ม four low ไป four low shifting in progress ใช้ได้เลย ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของ Ford เนี่ยถือว่าทำงานได้รวดเร็วทันใจ อ่ะแล้วพอเราเข้า โฟร์ ครับ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือกล้องนี่แหละ ก็ช่วยเวลาเราจะ position ล้อของเรานะ เวลาเราจะ offroad ก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้น อ่าเรา four low ครับ นี่ครับ แล้วล้อจะลอยแบบสุดยอดไปเลยเฮ้ยจึ๊บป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 ึ๊บมาดูซิว่าจะดันขึ้นมาเป็นยังไง โอเค โอ้ย Traction Control ทำงานได้สบายมากๆตรงนี้น่าจะอยู่ในโคลนปะอยู่ในโคลน งั้นใส่ diff lock ไปเลย กดครับจากจอเลย ไม่ชอบเลย อ่ะ diff หลังล็อกแล้วนะครับ ทีนี้ก็น่าจะสะดวกสบายเลยล่ะ แรงบิดเยอะถึง ห้าร้อย นิวตัน เดินนุ่มๆ มา เดี๋ยวเราลองสอง high กันดีกว่า เข้า N ครับ แล้วเราก็ shifting ลอง two high นะ เดี๋ยวไปวนกลับมาก่อน อีกอย่างครับที่รู้สึกเสียดายมาก ๆ เลยนะของ Next Gen Ranger คันนี้นะครับ ก็คือหน้าจอ โอเคมันสวยขึ้น มันทำได้ดีกว่าตัวเก่ามาก ๆ แต่ว่าหน้าจอเนี่ยมันเป็นหน้าจอ แปด นิ้วนะครับ เป็น fully digital เนาะ แต่ตัวเข็มวัดรอบเนี่ยมันเป็นขีดๆครับเราทำให้เราเนี่ยดูไม่ค่อยชัดเจนว่ารอบรถเครื่องรอบเครื่องยนต์เราเนี่ยอยู่ที่ไหน ตอนที่เราอยากจะทดสอบ อยากจะรู้ว่ารถเนี่ยมันอยู่รอบที่เท่าไหร่ เราไม่สามารถรู้ได้แบบจริงๆอ่ะมันก็แปลกๆนิดนึง <laughs> ลอง two high ธรรมดาครับ มาดูกันว่า Traction Control เนี่ยมันจะสามารถปั่น เชื่อว่าอันสองไปไม่ได้ แต่อ่ะเดี๋ยวลองลองให้ดูลองให้ดู ดูว่ามันจะเป็นเช่นไรอ่ะเนาะลองขอล็อกไปที่เกียร์หนึ่งแล้วกัน เพื่อให้มันมีแรงๆหน่อย อ่ะ มาครับ ลงหลุมแรกครับ โอเค ลงหลุมแรกไปเรียบร้อย โอเค Traction Control จับขึ้นครับ โอเค ปั๊บ Traction Control จับมาแล้วครับ ตอนนี้ล้อลอยแบบสุดยอดไปเลย มาดูกันว่า Traction Control จะฉลาดพอที่จะดันเราออกไปจากตรงนี้ไหม อุ้ย Traction Control ฉลาดนะเนี่ย ขอโทษตากล้อง รถบ้าอะไรเนี่ย Traction Control ทำไมเอาขึ้นมาได้อะ ขับสอง traction อะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย งงอะ โอ้โหรถมันดีว่ะ รถมันดีว่ะรถมันดี โอ้โหสุดยอดไปเลย เดี๋ยวลองขับแบบมีความเร็วนิดนึงกับตรงเนินตรงนี้จะได้ดูว่า ความนุ่มนวลของตัวรถเนี่ยเป็นยังไงนะ อ่าตรงนี้ครับประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เนี่ยพอช่วงล่างใหม่เราจะรู้สึกได้เลยว่าแบบเออมันนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนั่งสบายมากยิ่งขึ้นถึงเป็นการขับขี่แบบ offroad ที่มันโหดๆขนาดนี้แล้วก็สิ่งที่ดีมากครับต้องชื่นชมเลยนะว่า Ford เนี่ยเขาให้ Recovery Hook ด้านหน้ามาสองจุดจากเดิมเนี่ยเราเคยใช้กันจากตั้งแต่เอารถ J ไป offroad สองจุดสอง ถ้าสมมติรถติดหล่มนะแล้วจะดึงขึ้นอ่ะหาจุดดึงยากมากเพราะว่ามันอยู่ข้างใต้ไอตัวตัวที่เป็นตัว aerodynamic แผ่นด้านล่างอ่ะแล้วมันจะดึงไม่สะดวกเลยตัวนี้มีดึงมาให้แล้วหู recovery ด้านหน้าสองข้างดีมากๆเราจะโชว์ความเจ๋งของ Ford อีกอย่างหนึ่งครับคือขับสองสามารถใส่ diff lock หลังได้ น่าจะเป็นเจ้าเดียวเลยแหละมาเรามาโชว์ดูกันว่าการที่เรามีรถขับสองแล้วสามารถใส่ diff lock หลังได้เนี่ย มันเท่ยังไง เนี่ยเดินเบาสบายๆ ดูดิ ดูดิ โอ้โหนี่แหละคือ Ranger ว่ะใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยใช้ได้เลยระบบดีมากพวกเราติดอยู่อย่างเดียวครับคือ Hill Descent กับ Diff Lock มันไปอยู่ในจอที่เหลือถือว่าทำได้ดีมากๆกับการขับขี่ Off Road ของคันนี้นะครับโอเคและนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง เอส ซี Film Crew ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้เรามาทดสอบ Off Road แบบเต็มๆแบบนี้กับคันไหนก็คอมเมนต์บอกพวกเราข้างล่างได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราพวกเราจะเอามาลองที่สนามทดสอบของพวกเรานะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปต่อไปเจอกันครับ พร้อม ตากล้องแม่งบอกไหนบอกไม่ดิฟ